สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด โค้ชหุ้นโดนจับโป๊ะ ตัดต่อพอร์ตจนรูปแตก คนเรียนเฟลเสีย สามหมื่น ได้คนเก่งมาสอนเปล่า ยุคสมัยนี้เป็นยุคสมัยที่คนมีค่านิยมเน้นหา Passive Income เป็นรายได้เสริมเพื่อสร้างอิสรภาพทางการเงินและวางรากฐานในอนาคต ซึ่งหนึ่งในวิธีการหารายได้อีกทางคือการลงทุนในตลาดหุ้น แต่ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง และผู้ลงทุนต้องศึกษาทำความเข้าใจหาความรู้เกี่ยวกับทรัพย์สินที่จะลงทุนก่อนเสมอ ทำให้หลายคนจึงเลือกใช้ทางลัดด้วยการเรียนหุ้นกับโค้ชหุ้น เพื่อทำให้เข้าใจตลาดได้ไวขึ้นล่าสุดวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก Twitter r e s c a X X X มีการโพสต์แชร์โค้ดขายคอร์สเทรดหุ้นค่ายดัง ถูกจับได้ว่าใช้โปรแกรม Photoshop ตัดต่อพอร์ตว่าได้กำไรเพื่อหลอกคน แต่จุดที่ทำให้โป๊ะคือตัวซีรีส์ T-Flex ตัวนั้นหมดอายุไปแล้ว ตอนนี้ใช้ตัวใหม่จาก เอส ห้าสิบ ยู ยี่สิบสาม ต้องเป็น เอส ห้าสิบ เอช ยี่สิบสี่ พอไม่ได้เปลี่ยนก็ทำให้คนจับผิดได้ทันทีอย่างไรก็ตามทางโค้ชหุ้นกลับระบุว่าส่งให้เพื่อนดูเล่นๆเฉยๆ เรื่องนี้ไม่มีอะไร ขณะเดียวกันก็มีคนที่เป็นนักเรียนมาแฉว่าค่าคอร์สที่ไปเรียนกับโค้ชหุ้นคนดังกล่าวอยู่ที่ สามหมื่น บาท ขณะที่คนเคยเรียนกับโค้ชหุ้นคนดังกล่าวยอมรับว่าผิดหวังกับเรื่องนี้ ไม่คิดว่าการโชว์กำไรที่ผ่านมาเป็นการตัดต่อ ทั้งที่เชื่อโดยสนิทใจว่าได้กำไรจริง ส่วนคนที่อยู่ในวงการหุ้นก็แสดงความคิดเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องร้ายแรงมาก การตัดต่อคือการหลอกลวง แม้จะอ้างว่าปรับเพื่อนเล่นๆก็ถือเป็นเรื่องร้ายแรง อยากให้ต้นสังกัดของโค้ชคนนี้มีบทลงโทษ และขอให้เจ้าตัวยอมรับผิดด้วยในขณะเดียวกันก็มีคนมาบอกว่าหากต้องการที่จะลงทุนในหุ้น ควรจะไปซื้อหนังสือมาอ่าน ศึกษาหาความรู้ตาม YouTube มันฝึกทำความเข้าใจกับตลาดหุ้นให้มาก การเรียนนั้นไม่มีทางลัด ต้องลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง ในขณะที่บางคนก็บอกว่าหากการขายคอร์สด้วยการสอนอ่านกราฟ สอนวิเคราะห์กระแสข่าวปัจจุบันและมองเศรษฐกิจอาจจะทำได้ แต่หากขายคอร์สด้วยการเปิดพอร์ตหุ้นให้ดูและให้นักเรียนซื้อตามเพราะหวังจะรวยเหมือนกัน แบบนี้ไม่ควรเรียนและอาจจะโดนหลอก ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุก ดอทคอม ขอบคุณครับ